อ่าสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ คลิปนี้อยากให้ สาวกควันดำ ดูไว้นะครับ สาวกควันดำดูไว้ ไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะ เพื่อนๆเห็นคราบเขม่าที่เกาะเกาะตามฝาสูบไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดจาก การเผาไหม้ที่ไม่หมดจดอ่ะคือคือเผาแล้วมันเหลือ แล้วมันก็เลยทิ้งคราบไว้ที่ฝาสูบ เช่นเดียวกันครับที่หัวลูกสูบก็เช่นกัน มันจะมีคราบ ที่เครื่องยนต์เผาไหม้ไม่หมด สืบเนื่องจาก สืบเนื่องจาก ควันดำเนี่ยนะครับควันดำ ควันดำเนี่ยการจะทำให้มันเกิดควันดำได้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องเผาไหม้ เพื่อให้เครื่องยนต์เผาเผาไม่หมด ก็มันก็ดูดูเท่ดีนะ ดูเท่ดี แต่ผลที่ตามมานะฮะนะฮะ นี่เป็นคราบ คราบเขม่าตัวนี้แหละมันจะจะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ของเรานะครับ ในในช่วงแรกๆของการทำงานนะครับ การปล่อยควันดำออกที่ปลายท่อ มันก็ยังไม่ส่งผลโดยตรงต่อเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า คราบเขม่ามันยังไม่เยอะ คราบคราบเขม่ามันยังนิดอยู่แต่หากว่าเรา ใช้การขับขี่ แบบปล่อยควันดำประจำประจำไปเรื่อยไปเรื่อย สะสมไปนานเข้านานเข้าเนี่ย คราบเขม่ามันก็จะเริ่มหนาขึ้น พอมันเริ่มหนาขึ้นเนี่ย การหมุนของของข้อเหวี่ยงที่พาลูกสูบขึ้นมาเนี่ย มันก็มันมันก็จะมาเฉียดกันกับขี้เขม่าที่อยู่บนฝาสูบ แรกๆเลยก็ อาจจะยังไม่ส่งผลอะไรมากนะครับอาจจะ มีเสียงดังแปลกๆนิดนึง อาจจะมีเสียงดังแปลกๆนิดนึง เราก็ใช้รถปกติไป ทีนี้เราความคุ้นชินคุ้นเคยในการปล่อยควันดำออกปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อย จน คราบเขม่ามันหนา หนาเกินขีด จำกัดของเครื่องยนต์ครับ ข้อเหวี่ยงมันก็จะพาลูกสูบ ขึ้นมาปะทะกับขี้เขม่าโดยตรง ทีเนี้ยลูกสูบมันจะไม่สามารถ เดินหน้าไปต่อแล้วนะครับเพราะว่ามันค้ำกันอยู่ มันค้ำกันอยู่ ว่ามันมี ขี้เขม่าส่วนหนึ่งอยู่ที่ฝาสูบด้วยนะครับ ลูกสูบมันก็จะไป หยุดอยู่ที่หยุดอยู่ที่ฝาสูบ แต่ว่ากำลังของเครื่องยนต์อย่างอย่างอย่างถ้าเป็นรถดีเซลเนี่ยกำลังเครื่องยนต์มันสูงถ้าเราเบิ้ล เรายิ่งเบิ้ลสู้เนี่ย เครื่องยนต์มันก็มันก็จะพาผลักดันลูกสูบขึ้นไปอีก จนมันปะทะกันอย่างรุนแรง ส่งผลให้มันจะส่งผลให้ลูกสูบทะลุ หรือถ้าลูกสูบไม่ทะลุก็ทำให้ก้านบิดก้านเบี้ยวนะฮะ ก้านบิดก้านเบี้ยว เนื่องจากกำลังอัดมันสูงครับรถดีเซล ของของเบนซินไม่เท่าไหร่ของเบนซินไม่เท่าไหร่ ก็ของคันนี้ ของคันนี้ Honda Sonic เนี่ย ใส่คาบู N Pro มา ใส่ N Pro มา ใส่เอ็นปูมาแล้วก็น่าจะเป็นการจูน จูนที่หนาหนาจนเกินไป มันก็เลยทำให้มีคราบน้ำมันเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ไม่หมดอยู่ที่หัวลูกสูบ และและที่ฝาสูบ พอใช้ไปนานๆครับเกิดอาการยันขาสตาร์ทไม่ลงครับยันขาสตาร์ทไม่ลง ก็ที่มันยันไม่ลงก็เพราะว่า ลูกสูบมันไปปะทะกับขี้ขี้เขม่าเนี่ยแหละฮะทุกอย่างเลยหยุดหยุดอยู่กับที่ เนี่ยก็คือ ผลของของการเกิดควันดำนะครับผลของการเกิดควันดำ ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์เนี่ยค่าซ่อมก็ไม่เท่าไหร่ครับค่าซ่อมก็หลักพัน แต่ก็ถ้าเป็นรถยนต์ ค่าซ่อมหลักหมื่นครับ ดูนะสาวกควันดำดูนะ ถ้ามีตังค์ซ่อมก็ไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้างบงบน้อย อย่าหาทำเลยนะครับ ถ้างบน้อยอย่าหาทำนะ ภายในฝาสูบเนี่ยมันจะต้องสะอาดเผาไหม้หมดจดลูกสูบมันถึงจะเคลื่อนที่ได้สะดวกครับไม่มีอะไรไป ไม่มีอะไรไปค้ำมันไว้ให้มันหมุนได้ของมันตามขึ้นลงได้ได้ปกติ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะเกี่ยวกับเรื่องควันดำ